สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาพบกับครูอำนาจวิชาพลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราพบกันในคลิปที่ 7 ครับ ในคลิปที่ 7 นี้นะครับเราจะเรียนรู้กันเรื่องการลบครับ การลบจำนวนนับ2จำนวนในแนวตั้งทำได้โดย เขียนตัวเลขในหลักเดียวกันให้อยู่ตรงกันครับ แล้วหาผลลบทีละหลัก โดยนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบครับ สำหรับในตัวอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นการลบกันนะครับระหว่าง 955,419 ครับ ลบกับ 804,419 ครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องตั้งให้ตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันตรงกันครับซึ่งในตัวอย่างที่ 1 กับตัวอย่างที่2เนี่ย นะครับจะเป็นการลบโดยที่ไม่มีการกระจายครับ เรามาเริ่มลบทีละหลักเลยนะครับเริ่มจากหลักหน่วยก่อนครับ9ลบ9เท่ากับ เท่าไหร่ครับ เท่ากับ0นะครับ1ลบ1เท่ากับ0ครับ ต่อไปในหลักร้อยนะครับ4ลบ4เท่ากับ0เช่นเดียวกันครับ อย่าลืมครับใส่ลูกน้ำให้ตรงกันนะครับต่อไปในหลักพันครับ5ลบ4เท่ากับ1นะครับ ต่อไปครับในหลักหมื่นครับ5ลบ0เท่ากับ5ครับ ในหลักแสนครับ9ลบ8เท่ากับ1ครับ ดังนั้นคำตอบที่ได้นะครับก็จะได้เป็น 151,000 ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2นะครับ 819,462 ครับ ลบกับ 12,300 ครับ เช่นเดิมครับ ตั้งให้หลักเดียวกันอยู่ตรงกันครับ แล้วค่อยลบนะครับค่อยๆลบ จากด้านขวานะครับมาด้านซ้าย นะครับก็คือจากหลักหน่วยแล้วไล่ไปเรื่อยๆนะครับ2ลบ0เลยครับในหลักหน่วยนะครับ2ลบ0เท่ากับ2ครับ6ลบ0ครับหลัก10นะครับ6ลบ0เท่ากับ6ครับ ต่อไปครับในหลักร้อยครับ4ลบ3เท่ากับ1ครับ เหมือนเดิมครับลูกน้ำใส่ให้ตรงนะครับ ในหลักพันครับ9ลบ2เท่ากับ เท่ากับ7นะครับในหลักหมื่นครับ1ลบ1เท่ากับ0ครับ และ8ครับในหลักแสนไม่มีตัวลบนะครับก็ดึงออกมาเลย นะครับดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น 807,162 ครับ คราวนี้ครับมาดูครับ การลบจำนวนนับ2จำนวนในแนวตั้งนะครับก็จะกระทำเช่นเดิมคือ เขียนตัวเลขในหลักเดียวกันให้ตรงกันครับแล้วหาผลลบทีละหลักนะครับโดยนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบครับ แต่ในรอบนี้ครับ ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบครับ สังเกตว่าในตัวอย่างที่1ที่2นะครับ จะมีตัวตั้งเนี่ยมากกว่าตัวลบทั้งสิ้นเลยแต่ตัวอย่างนี้จะมีตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบด้วยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปครับ หลักถัดไปทางซ้ายนะครับมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นก่อน แล้วจึงหาผลลบครับ อธิบายไปอย่างนี้อาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันแล้วกันครับ 937,000 ครับลบด้วย 45,990 ครับ เช่นเดิมครับหลักเดียวกันตั้งให้ตรงกันครับ เห็นจากตัวอย่างแล้วนะครับตรงกันแล้วนะครับเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนครับหรือทางฝั่งขวามือก่อนนะครับ0ลบ0ครับเท่ากับ0ครับ ต่อไปหลัก10ครับ0ลบ9ครับ ซึ่งไม่สามารถลบได้นะครับเพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่านะฮะ ดังนั้น ในหลัก10นี้ต้องไปยืมหลักร้อยมาครับ แต่ลองดูครับหลักร้อยเป็นไงครับเป็น0เหมือนกันนะครับซึ่ง ไม่มีให้ยืมนะครับก็เลยต้องไปยืมในหลักพันครับ ซึ่งในหลักพันเนี่ยมีอยู่ 7,000 ครับ ดังนั้น 7,000 ก็ต้องกระจายให้ไปในหลักร้อยครับ 7,000 ก็กระจายไป 1,000 ครับก็จะเหลือ 6,000 ครับ เมื่อเหลือ 6,000 แล้วนะครับในหลักร้อยครับก็จะมีอยู่ 10 ร้อยครับ หรือ 1,000 นั่นเอง นะครับ แต่ ต้องกระจายไปให้ในหลัก 10 ด้วยครับดังนั้น จาก 1,000 หรือ 10 ร้อยเนี่ยก็จะเหลือแค่ 900 ครับ เพราะกระจายไปให้หลัก 10 นะครับหลัก 10 ก็จะกลายเป็น 10 10ครับหรือ100นั่นเอง เราก็ค่อยเอา100นี้ลบ90ครับ100ลบ90ก็จะได้เป็น10นะครับซึ่งก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือ10ลบ9ก็จะเหลือ1ครับ ต่อไปครับ ในหลักร้อยนะครับเหลืออยู่900หรือนะในหลักร้อยก็คือเลข9นะครับที่เป็นตัวตั้งก็ลบกับ9ที่เป็นตัวลบครับ9ลบ9ก็จะเท่ากับ0ครับ เหมือนเดิมครับลูกน้ำนะฮะใส่ให้ตรง ในหลักพันครับก็เป็น6ลบกับ5ก็จะเหลือ1ครับ ในหลักหมื่นครับทีนี้3ลบ4ลบไม่ได้นะครับเพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบครับ ดังนั้นก็ต้องไปยืมในหลักแสนครับ ซึ่งมีอยู่9แสนครับจาก9นะครับพูดง่ายๆเลยก็คือจาก9โดนยืมไปก็จะเหลือ8ครับ จาก3นะครับยืมมานะฮะ ก็จะเป็น13ครับ จากนั้นเราจึงนำ13ลบด้วย4ครับ ก็จะเหลือ9นะครับและ8ครับไม่มีตัวลบครับก็ดึงลงมาครับ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะครับก็จะได้เป็น 891,010 ครับ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับเพื่อจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นเดี๋ยวครูจะอธิบายง่ายๆนะครับโดยที่จะไม่ได้พูดถึงว่ามันอยู่ หลักอะไรมีค่าเท่าไหร่เป็น10 10เป็น10ร้อยอะไรอย่างนี้เพราะอาจจะงง นะครับเดี๋ยวมาดูการอธิบายแบบทั่วไปเลยนะครับแบบปกติหน่อย นะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นครับ ก่อนอื่นเลยครับพอเห็นโจทย์แล้วต้องทำยังไงครับ ก็ต้องนำ โจทย์นะครับมาตั้งโดยที่การตั้งลบต้องให้ หลักเดียวกันตรงกันครับนะสังเกตดูนะครับ จากนั้นครับเริ่มลบทีละหลักครับจากทางด้านขวามือไปซ้ายมือนะครับหรือจากหลักหน่วย นะครับไล่ไปหาหลักที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พร้อมแล้วนะครับ หลักหน่วยครับ0ลบ0ได้0นะครับ หลัก10ครับ0ลบ0ก็ได้0ครับ หลักร้อยครับ0ลบ5ไม่ได้นะครับเพราะหลักร้อยนะครับตัวตั้งเนี่ยน้อยกว่าตัวลบนะครับก็ต้องไปยืมนะครับในหลักพัน หลักพันมีอยู่5ครับยืมไปก็จะเหลือ4ครับ ดังนั้นในหลักร้อยครับจาก0ก็จะกลายเป็น10ครับ แล้วจึงนำ10มาลบกับ5ครับ10ลบ5ก็จะเท่ากับ 5 ครับ ต่อไปครับ4ลบ9ไม่ได้อีกแล้วในหลักพันนะครับก็ต้องไปยืมหลักหมื่นครับหลักหมื่นมีอยู่ 40,000 ครับคือมีอยู่4โดนยืมไปก็จะเหลือ3นะครับ ในหลักพันจาก4ก็จะกลายเป็น14ครับ คราวนี้ลบได้แล้วนะครับก็นำ14ลบ9ครับ14ลบ9ก็จะได้เท่ากับ5นะครับ ต่อไปครับหลักหมื่น3ลบ8ไม่ได้อีกแล้วก็ไปยืมด้านหน้าครับในหลักแสน จาก3ก็จะเหลือ2ครับ จาก3ในหลักหมื่นก็จะกลายเป็น13ครับ13ลบ8ก็จะเท่ากับ5ครับ ในหลักแสนครับเหลืออยู่2ครับลบไม่ได้อีกแล้วนะครับก็ต้องไปยืมในหลักล้านครับซึ่งในหลักล้านมีอยู่1ครับโดนยืมไปก็เหลือ0ครับ ในหลักแสนครับจาก2ก็จะกลายเป็น12นะครับ12ลบ4ก็จะเท่ากับ8ครับ และด้านหน้าครับไม่เหลือแล้วนะครับเพราะมีค่าเป็น0นะครับดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะครับก็จะเท่ากับ 855,500 ครับ หลังจากดูตัวอย่างไปแล้วน่าจะพอทำได้แล้วนะครับนี่คือตัวอย่างของแบบฝึกหัดครับที่เราจะต้องทำนะครับ หวังว่านะครับ ในการทำคลิปสอนครั้งนี้เราจะพอเข้าใจนะครับและนะฮะจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปที่8ครับเรื่อง การประมาณค่านะครับการประมาณค่า หรือ เรื่องการลบครับโดยใช้ค่าประมาณนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ